เก็บด้วย
ไปลุย ทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ เก็บไม่ได้ว่ะ ช่างมัน
งั้นก็ช่างมันไป
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นเดี๋ยวกูต่อบล็อกขึ้นไปก่อน
ต่อไหน
กูตกเป็นใครขึ้นมา นะกูวางเลยนะ กูขึ้นมา
พอละ
ตรงนู้นใช่ไหม
ตรงนี้ก็มีมันยังไม่มีได้
กูมองไม่เห็น
นกมาละ ไม่มีเว้ยเฮ้ยแปลกไป
เออไม่มี
นก
จริง อ่ะไม่ตายวะตัวนี้ ตรงไหนสปอน
นกข้างหลัง เอ๊ะกูเอารีคอกเก็บเหรอ เออช่างมัน
อยู่ใต้เราเนี่ยแหละ งั้นอย่ากูโดดลงไปนะไปอยู่ตรงตู้แอร์ ลงมาละ
เอาของข้างใต้บานเลย
ยิงให้กูด้วย นี่แน่นี่แน่ ทางนี้ โน่นเกิดอีก ตรงไหนกว่า อ๋อใต้ แล้วก็
ตรงนู้นสปอน
โน่น ไม่ใช่ มันตีนี่อยู่มั้ง ใช่ไหม อยู่ตรง
อยู่ใต้มึง
เอาเหรอ
ออกมาแล้ว
โอเค สำรวจรอบๆ
นั่นไงสปอนแล้วนะสปอนแล้ว
ข้างหลังบอย
พุ่งสปอน
เออ ข้างหลังระวัง เออเพิ่งสปอนอะ ตายหมดยังข้างบน
หมด
เดี๋ยวกูยิงข้างล่างก่อน โน่นอีกตึกอยู่อีกตึกหนึ่งโน่น ยังไม่ตาย นี่ อยู่ใต้กูตัวหนึ่งมั้งนกระวังนก
หมด
นกร่วงนกอีกตัวหนึ่ง นกร่วง อยู่ใต้กูมั้งตัวหนึ่งอ๋อวิ่งไปแล้ว อีกจุดหนึ่งไกลๆนู่น
วิ่งมาละ
อ๋อยิงแล้วเหรอ ลงมาแล้ว โอเคจุดแดงนี่แหละเดินขึ้นสำรวจก่อน
เก็บของไป
ยังเดิน แล้ววิ่งทางนี้สิ เนี่ยสปอนใหม่ละ อีกตัวหนึ่งอยู่ในนั้นน่ะ2 ตัว 3 ตัวเนี่ย ไม่ตาย ทำไมมันสปอนช้าจังวะ อย่างนี้ โอเคมันไม่มี อ่ะ ลงแล้ว
ลงได้สองทางเลือกทางไหนก็ได้แต่มันจะปอน ต้องปาระเบิดเหลือแค่นึง
นี่ไงเหลือแล้ว
ได้วางได้
โอเค
เอายัง
เอาเลย ขว้างระเบิดไปแล้ว เพียบเลย เอาเดินไปไหนวะ
ประตูนู้นป่ะ
อย่าบอกมันเดินอ้อมไปข้างบนนะ
ใช่ มันปิดประตูข้างบนกัน มันเป็นนี่เนี่ยไอ้ไม้ ไม้เนี่ย ไม้อะไรวะ
กูกั้นประตูข้างนอกนี้ก่อน
ไอ้ ดักอะ เป็นไม้กับดักอะ แม่งตายกันหมด
อ๋อ
เออมันเป็นกับดักอะ
เอาไงเจาะไหม
เจาะเจาะเลยเหลือไม่กี่ตัวละ หลุมใส่
โอเครอแป๊บนึง
ยังไงเหลือสองตัวไม่วิ่งไป
ได้วิ่งมันคงจะวิ่งอ้อม
ไม่ใช่ไงก็วิ่งอ้อมข้างบนไงแต่วางเรียงเลย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไกด์ จะมาก็มา
ไม่มาไม่มา อยู่ดีๆก็วิ่งกลับมา
แต่เจาะ
มันจะมีอีกไหม
มีแต่ว่าตามนั้นอ่ะเนี่ยแม่งเล่นซะ นู่นไงยืนอยู่นู่นน่ะเอาไงจะกลับไปป่ะ
เนี่ยอย่ามากั้นตรงนี้ละมา
น่าจะมีอีกชุดหนึ่งอ่ะ
โยนไปแล้ววิ่งกลับมา เอาไม้ก็พอ
3-4 ตัว
มีไหมไม่ใช่3 อ่ะเยอะอยู่
ละมาแล้ว นี่มาทางกับดักจริงๆเลย ตีเลยเหลือไม่กี่ตัวละ
รอสักครู่ กูเลือกของนะ
มาตีตอนนี้ตีคนละทางอันนี้ไม่ควรมา ไหนตัววะ มีไหมหรือยัง มันตายไหนวะ
เออไม่เห็นว่าเมื่อกี้เห็นที่จุดแดงๆนั่นนะเออเป็นมันนอกแล้วก็ขึ้นมาต่อใช่ไหม
มันตายแล้วไง นี่มันนอกมันนอก นี่
อ๋อมันเออไป กันก่อน รู้สึกว่าจะส่องได้มั้งถ้าจำไม่ผิด
ต้องรอมันยืนอยู่ตรงนู้น
ถอยมา เนี่ยตรงนี้ยิงเห็น
เห็นหรอ ไม่เห็นบอลเหรอกูยังไม่เห็นอ่ะ ลืมใส่กระสุน
ปิดประตู
โอเคเดิน
ยิงเลย อย่างเยอะ ฉลาดยิ่ง ต้องเคาะออกมั้งใช่ไหมไม่ต้อง
ต้อง
เคาะ แป๊บหนึ่ง
เอาเลย เอาเลยมาสองตัว
เดี๋ยวจะตู้นี้ เราได้เสียงมายังแป๊บนึง
มายัง ตายแล้ว
โอเครู้แล้ว ไป กันใช่ไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวมันขึ้นข้างบนดูเร็ว
อ่ะต้องเจาะเพิ่มไหม
ต้นใหม่ ไม่ได้
ทางขวาบอย
นี่รวม เมื่อกี้มันหมดแล้วไงก็ที่เรายิงมาจากไอ้เนี่ยกูก็บอกแล้วว่าไม่ต้องกั้น
อ๋อข้างบนใช่ไหม
ไม่ใช่ข้างบนไอ้ที่มันไปตีกันนะเมื่อกี้เนี้ยแล้วเรายิงนะ จำได้ป่ะ เนี่ย
อ๋อที่มัน
เนี่ย
ตี
ที่มันสะเอะสปอนนะ
ลวดหนามอะนะ
เออ ปัญหาคืออีกตัวอยู่ไหน ข้างล่าง ข้างล่างก่อนนี่ไง
กูเดินไปห้องน้ำอยู่
มันนอกสปอนไปเป็นมอนนี่ละ
ตอนนี้มันไหนนะ
เออ ตีตัวเดียว
ไปต่อ
ข้างบนไม่ใช่ข้างบนดิ
ทางนี้ใช่ไหม
ตรงไหนวะฝั่งนู้นนะ ลงมาไม่ใช่ไม่หรอมีตัวนึงมั้งแต่ว่านู่น ไม่ใช่ตรงเนี้ย
อย่าไปกั้นตรงนี้อีกทีไง อย่ากั้นตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
ใช่ เดี๋ยวคุณดูหมดอ่ะอันนั้นไม่มีนะ ของ
โอเคไปละลงต่อใช่ไหม
ต้องไปข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ที่ว่ามันเป็นประตูอ่ะ
อ่ะตรงนี้นะ
นี่ไง
งูเป็นงูอ๋องูลงมาตรงนี้ใช่ไหมกั้นเดี๋ยวกั้นก่อน
นี่เนี่ยตรงนี้ถึงต้องกัน นะฝั่งนี้ต้องเหรอ
กั้นไม่ได้ เออเดี๋ยวมันตีออกมา แต่มันมาทางนี้ได้
กูต้องไปล่อ อะไรยัง
แป๊บนึงนะ น่าจะเกิดข้างหลังด้วยนะถ้าจำไม่ผิด
ตอนล็อก
เนี่ยวิ่งอ้อมไปห้องเห็นป่ะ เนี่ยวิ่งอ้อมมาห้องนี้เนี่ย
ตีอยู่
เออตีอยู่
มันยังไม่พัง มันตีจะพัง กูโดนอะไรวะข้างหลังเหรอดูให้หน่อยดิ
มาโดนซอมบี้ตบ
ซอมบี้ข้างๆใช่ไหม
ซอมบี้ทั้งตัวเขียวๆอ่ะ
ข้างหลังเหรอ
ไม่มีข้างหลังไม่มี
ประตูพังละ หมอมือนี่
เนี่ยมาตีนี่อยู่เนี่ย ข้างหลังบอย
มาไงวะข้างบนเหรอ
ข้างบน โอ้ ถอยถอยถอย ถอยมาข้างบนนี้
ยังไม่พังพังละ
อย่างเยอะเยอะมาก
มันเยอะกว่าปกติเพราะว่ามันเป็น6
เออ
ดาวด้วย
เจ็ดกะโหลกอะ ตรงไหนวะ
ข้างบนนะไม่มีมั้ง ข้างบนไม่มี ไปฝั่งนี้ใช่ไหม โอเคครับนึง
อ๋อ
นั่นห้องตายไหม
ใช่
มาแล้วบอยข้างหลัง
มอนมัน เพิ่มมาด้วย ไกด์สปอนถอยเลยไกด์
ไปขึ้น
วิ่งไปก่อนเลย
ขึ้นแล้วโดดเข้ามา
ยิงยิงรอให้
ถอยหลังมา
ไกด์มอนนอกมอนบน
เออ น่าจะมาจากข้างบน หมดไหม
มาเรื่อยๆอยู่
ป่ะขึ้นข้างบน อันนี้มอนนอกป่ะ เดี๋ยวกูไปกั้นบล็อกข้างนอกก่อน นั่นไงจะเอ๋พอดีเลย โอเคเอาแค่ไม้พอ มาอีกเปล่ารอวิ่งมาเปล่า
มันไม่มาอ้าวมาแล้วเว้ย
วิ่งมา ตามมาแล้ว ข้างบนไม่มี
อยู่ไกลๆตรงนู้น
เดี๋ยวกูเจาะก่อนนะ
เอาไป
มายังวิ่งมายัง วิ่งมาแล้ว
กูเข้ามาห้องยิมละอ้าว มายัง สองตัวในห้องมั้ง ตัวนึง โอเคหมด เสียง
น่าจะมานอกวิ่งขึ้นบน
เดี๋ยวทุบตรงยิมอะ ทุบได้ไหม
แล้วเข้าไปเลย ไปห้องน้ำ หมูหมูจับก่อนหรือก่อน ตรงยิมหรือหมดแล้ว หรือไง
มาไป
อันนี้อะไรวะไปตีก่อน
ฮะ
หมู
วิ่งไปล่อใช่ไหมกูจะได้วาง
ไม่เยอะแล้วมั้ง
ไม่เยอะใช่ไหม เข้าไปยิงเลย อยู่ไหนวะห้องนี้แน่เลย
หรือห้องน้ำด้วย
โอเค
เห็นแล้ว
ได้นะ
ช่วยได้ โอเคการเรียบร้อย
เยอะเปล่าเยอะถอยมา
เยอะเหรอไม่เยอะมาก แค่มันไม่ตายเท่านั้นเอง ตายหมดแล้วล่ะเหลือไม่เยอะละ
จะไปเปิดไม่ต้องเปิด
ไม่มีแล้ว
ไม่รู้วางไว้ก่อนซื้อครัวก่อนนี่ดีกว่าครัว
นี่ห้องสะพายไง ปัญหาที่เราข้ามหายไปเท่านั้นแหละ หรือไปด้วยโอเค
เออโอเค
ยังไม่เลย
เดี๋ยวหมดแล้ว
มึงตีกันสิ
โอ้โหเลย
จอดได้ไหม
แป๊บนึง
เอาไม่ตี ใช่เหลืออีกตัวที่จริงมันน่าจะขึ้นจุดได้นะ
เออ
เราข้ามหายไป
หมดแล้ว
หมีตาย เออเราข้ามตรงไหนไปหรือเปล่า ลิฟต์ไม่มีอะไร
ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวลองไปดูข้างบนดูก่อน
อันนี้รื้อยังเอ้ยอันนี้ลุยยัง
อุ้ย งู มาจากไหนวะงู อันไหนเลยหรือยัง
ไอห้องหนังสือเนี่ย
ห้องหนังสือ ห้องนี้ยัง
ของเต็มเข้ามารื้อหน่อยดิ นี่ ห้องนู้น
ห้องนี้ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มี
มันต้องขึ้นจุดดิ
อืม
ข้างบน
มันหายใจเลย
ไปหมดแล้ว
เหรอ
ข้างบนเลยว่าน่ะ ยิงมือแล้วใช่ไหม
ยิงเลยแล้ว
มันก็มีสปอน
ไม่มีไม่หมดหรอก อยู่ดาดฟ้า เดี๋ยวเราวิ่งบนดาดฟ้าดูแต่มันไม่ขึ้นจุดเหลืองนะ
ใช่
ดาดฟ้าละ กำลังวิ่งวนๆอยู่ วันนี้ไม่มี
แต่มันต้องเหลือเยอะอยู่นะถ้าไม่ขึ้นจุดเหลืองนะ ไม่เห็นเลือดต่ำกว่า100เลย
อันนี้นอก ตาย เออเป็นวะอันนี้ลองโดดตามดูแต่มันยังลงเหลืออยู่ เสียงอะไรวะ ด้านบนไม่น่าจะมีแล้ว เดี๋ยวลองไล่ลงไปใหม่ดู ปกติเขาเขียนได้เนาะ อันนี้เราลงมาใช่ไหมผมวิ่งมาที่ห้องนี้
ไอ้ชั้นบนสุดอะ
ที่ไม่ดาดฟ้านะ ข้างล่าง ห้องนี้ล็อก เมื่อกี้เราวิ่งอยู่แล้วไม่เห็น นี้ก็ไม่มี ห้องนี้ไปต่อห้องนี้ ออกห้องนี้ ปกติต้องมีสปอนลงมาจากโดดตรงนี้เนาะ ลองดูให้ดูกัน แต่ไม่มี ไม่มีว่ะ มีไม่มี ตอนนอก ไม่โดน แล้วก็มาห้องนี้ ห้องน้ำลืมหมดแล้ว ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้ก็ไม่มี สุดทางเลยก็บอกแบบ แล้วก็มาทางนี้ต่อนะ แล้วก็ห้องยิม ห้องกล่องนี้ก็ไม่มี แล้วก็มีเข้าห้องนี้ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ลืมแล้ว แล้วก็มาห้องครัว
หรือประตูมันเปิดไปที่ประตูทางออกอะ
เปิดประตูทางออกตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าเฟส
ไม่ใช่ไอ้ที่เป็นนี่ อะไรนะ เดี๋ยวลองมาดู
ไม่ใช่อันนี้ก็สุดทาง อันนี้
แต่แล้วนี่
มันพังเนี่ย
ใครมาตรงนี้เหรอ
ไว้ตรงรถอะ แล้วก็มาห้องนี้ แล้วก็มา เปิดสวิตช์ก่อนเปิดละ
มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร ห้องนี้ห้องนี้มันเลยแล้วนี่หว่า ไม่มีอะไรละไปล้มเหลวนะ
บั๊กเหรอ
สงสัย เดี๋ยวซอมบี้ ซอมบี้นอก จะวิ่งวนรอบตึกไหมเนี่ย
เอาไง กลับบ้านดีกว่าเนาะ
ครับ ครับที่
กลับ โฮม อยู่ไหนวะบ้านเราอยู่นู้น 1.8 กิโลนู้น quest ล้มเหลว